สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วครับผมวันที่ 20 มิถุนา 2566 นะครับผม เดี๋ยวมีตุ้มละ1 ใบนะครับจะไปลงเพิ่มเติมนะครับอาหารก็อยู่ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรียบร้อยครับลูกแรกถึงที่เป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเคเข้าไปในป่าเลยจ้า นี่นะครับลูกที่หนึ่งนะครับผม กำลังทำการขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันได้มากได้น้อยครับผม เมื่อกี้แวะไปเก็บส้มปรากฏมานะครับ ไม่มีติดนะครับผม นะครับสำหรับต้มแรกนะครับผม เอาดิดึงไปมาน้ำไม่ไหล นี่ครับลูกแรกครับผม ได้นิดหน่อยนะครับ พอเอาอันนี้ไปไว้งุ้นก่อน ไอ้ต้มเนี่ย โอเคมาดูกัน ได้เยอะบ่ ต้มแรกนะครับผมวันนี้ พอได้นะครับ พอได้นะครับผม ต้มแรกนะครับ เดี๋ยวเราทำการลงต่อเลยนะครับเพราะว่าอาหารเอามาพร้อมนะครับ ครับทำการใส่อาหารอยู่นะครับ ลูกที่หนึ่งนะครับผม พอได้นะครับ ใส่อาหารเสร็จแล้วก็ทำการลงต่อเลยนะครับผม นะครับเราก็ทำต้ม นี่เอาลงไปเหมือนเดิมนะครับผม ใส่อาหารเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปต่อกันลูกที่สองครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันลูกที่สองนะครับ ลูกแรกก็โอเคนะครับสวยงามครับ3ช่องสวยๆ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่2ครับผม ไป นี่ครับลูกที่2ลงจอดจ้า สำหรับลูกที่2ลงจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้จะตกเรือครับถ่ายไม่ทัน <laughs> ตอนเรือจอด
ไปดูให้กดด้วยมี
ฮะ
เอาตู้ไม่กดมาวางไว้ตรงนี้มันด้วย อันนี้ตู้ไม่กด
อันนี้ตุ้มไม่กดนะครับเดี๋ยวดู
ข้างใหม่ก็เอามาแช่น้ำรวมไม่กดด้วย
ไม่ใช่แล้วแม่พ่อใส่อาหารอะไรมาอันเนี้ย
ใช้อาหารนั่นเลย
อาหารอะไรกด
ไม่รู้ก่อนถ้ามันไม่มีก็
ลงปลากดไว้คู่กับ ปลาตะเพียนนะครับผมอาหารจะคนละอย่างกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปลากดจะได้กี่ตัว จะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองดูนะครับ
ไหวไหมก่อน
ไม่เข้าไง
ไหวไหมก่อน
ไอ้กดไม่เข้านะครับ
เหมือน
นี่นะครับหลังจากกู้ปลากดเสร็จไม่มีก็ลงตุ้มไว้ต่อนะครับ ต่อด้วยปลาตะเพียนกันเลย ตุ้มที่2ของเราวันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับตุ้มที่2จะได้มากได้น้อยนะครับวันนี้
เดี๋ยวไปกู้ตรงนู้น
ครับลูกที่2กำลังขึ้นนะครับ พอได้ไหมเอ่ยลูกที่2ของเราวันนี้
มีนิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับ
เหลือแค่เล็กๆนะ
ลูกที่2นะครับก็พอได้นิดหน่อยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราทำการใส่อาหารนะครับแล้วก็ลง ไว้เหมือนเดิมนะครับ ไปกู้ลูกที่3ก็ต่อเลยครับผม นะครับทำการใส่อาหารลูกที่2นะครับผม แล้วก็ ทำลงไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่3นะครับ
เม็ดนุ่นหมดออกหมด ไม่อยู่เลย
ลงต่อเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันลูกที่3ครับผมไป ครับผมไปต่อกันลูกที่3นะครับ สำหรับวันนี้2ลูกก็โอเคพอได้ครับผมเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่3นะครับ ครับลูกที่3ลงจอดครับ น้ำไหลแรงนะครับ
ขวดก็อยู่ในนั้น หมกแล้ว
วางคู่ไว้
ไม่ต้องเกี่ยว
นี่ครับลูกที่3นะครับ
ใหญ่ดีวะ
นี่ครับ ลูกที่3นะครับทำการขึ้นเรียบร้อยแล้ว
นี่มันมีแต่ภาคนี่มันมีแต่ภาคยังไง
โอ้ โอเวอร์เลอร์เลยอ่ะโอ้โหโอ้โหพอได้ โอ้โห พอได้นะครับ3ลูกแล้วนะครับ พอถ้าวิดน้ำเราก็จะเห็นนะครับว่าเยอะเต็มลำขนาดไหน เดี๋ยวทำการใส่อาหารแล้วไปต่อกันลูกที่4ครับผม ครับทำการลงลูกที่3อยู่นะครับผม ใส่อาหารแล้วลงต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่4นะจ๊ะ วันนี้ก็พอได้นะครับผม3ลูก เต็มเรือเต็มลำอยู่เหมือนกัน ครับผมไปต่อกันลูกที่4นะครับผม นี่3ลูกวันนี้วิทน้ำแล้วก็เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่ครับผม ลูกที่4นะครับ สำหรับวันนี้ มาดูกันหน่อยว่า เต็มลำไหม
เหี้ยหมดอ่ะ
พอได้ครับ เสียงดีดโอเคอยู่
นี่จะหลุดหมดแล้ว
ครับ ก็ได้นิดหน่อยครับ จะทำการลงถ่อไว้เลยนะครับผม
ลงอะไรเอาเหยื่อไหน
อ้าว เยอะเบิด โอเคสำหรับวันนี้นะครับ จบ ไป4ลูกเต็มๆนะครับผม ก็โอเคอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาใส่เหยื่อ
เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่5นะครับผม ทำ
ห้าลูก
ไปต่อกันลูกที่5นะครับ ไป ยาวไปยาวไปจ้า ครับจอดที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกที่5อ้าวมาแล้วครับผมสำหรับลูกที่5นะครับ นี่พอได้ไหมเอ่ย4ลูกก็เต็มลำแล้วนะครับพอละ5ลูกพอละ เดี๋ยวเรือจะจมนะครับ ลูกที่5เอาเรื่องอยู่พอได้ครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้5ลูกแล้วครับเต็มลำเรือนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ 6-7 ช่องเต็มหมดนะครับผม ก็สวัสดีครับจบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้5ลูกนะครับ เต็มลำเรือ จบภารกิจครับผม สำหรับวันนี้นะครับ จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เต็มคาราเบลทุกช่องนะครับแน่นตับเลย กลับบ้านกันครับ